เมื่อมองบนฟ้าไกล จงมองด้วยความสงสัย ว่าใครกันนะใคร ที่พาให้เธอเดินหลงทางมาเจอกับฉันมีคนเป็นล้านคนช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม เมื่อก่อนลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉัน แต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจคือเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนช่างไร้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้งตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้หรือไม่ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันนานนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม
ข้อแรกเลยแล้วกันถามว่าแพนเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไร
ยี่สิบเจ็ดมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภา สองห้าสามหนึ่ง
ถูกไหมคะถูกค่ะ ข้อที่สองคุณพ่อและคุณแม่แพนชื่ออะไรนามสกุลอะไร
ที่รู้นี่เพราะว่าแบบ มีการยืมตังค์กัน <laughs> ต้องมี
จริงเหรอ
อ่าคุณพ่อนทีเทพครับ อาจารย์นิกรคุณแม่
คุณแม่
อ่านวลนง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
แพนเป็นไทยซูเปอร์โมเดลปีที่เท่าไหร่
แพนเนี่ย เป็นตอนที่อายุ สิบหก ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
สิบหกใช่ไหมฮะน่าจะสองพันห้าป่ะ
ให้ตอบอีกที
สองพันสาม
โอ้ อีกทีอีกที
สองพันสี่
เออ
ก็ต้องตอบให้มันผิดบ้างถ้ารู้ไปหมดทุกอย่างมันจะดูแบบเอ๊ะทำไมรู้หมดเลย
ละครเรื่องแรกที่แพนเล่นชื่ออะไร
สืบสาวราวรัก
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก่งนะนี่
ผมผมดูครับเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยผมต้องเล่นละครคู่กับนางเอกคนนี้ ผมไม่ต้องไปศึกษาเอ๊ะน้องคนนี้ก็เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แฟนแพนคนแรกชื่ออะไร
อ่า
ตอบไม่ได้อะดิสุกลวัฒน์ไง
ผมจะเข้า ไอ ซี ยู แล้วเนี่ยโดนยิงหลายนัดแล้วเนี่ย
คือแฟนๆทางบ้านเขาเชียร์ไงเขาก็อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกไงกับที่แฟนคลับเขาเชียร์กันขนาดนี้คะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นของแพนและของพี่เวียนะคะฝากติดตามผลงานของแพนกับพี่เวียก็แล้วกันค่ะ
ใช่ก็ดีครับก็ก็ลุ้นแล้วกันก็ลุ้นแล้วกัน
คนมีอีกตั้งล้านคน ไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้งตกลงคือพรหมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนให้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม โปรดอย่าทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกันเมื่อนานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม โอ้ ฉันขอได้ไหม